หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร จ่าดาวเหนือตอนพิชิตเนินสกายไลน์ ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิมซากัส ความสับสนแต่ไม่วุ่นวายภายในห้องยุทธการของกองกำลังทหารสหรัฐอเมริกาประจำประเทศลาวเป็นมาเกือบตลอดสัปดาห์นับแต่การสูญเสียจุดยุทธศาสตร์สำคัญเนินสกายไลน์ร้อยเอกเนลสันนายทหารการข่าวกำลังสารวนกับการสั่งการบอกนายสิบอเมริกันเจ้าหน้าที่พลอตแผนที่ให้ทำเครื่องหมายสำคัญต่างๆลงบนแผนที่สถานการณ์ภายใต้สายตาที่จ้องมองด้วยความสนใจของพันเอกนอร์แมนเสนาธิการใหญ่ของกองกำลัง เครื่องบินตรวจการพบข้าศึก สิบสอง คนกำลังลาดตระเวนอยู่บริเวณพิกัด หนึ่งสี่เจ็ด สามแปดสอง สั่งการให้ฐานยิงคอ หนึ่งร้อยยี่สิบ ของนายทหารลาวไอ้น้องทำการยิง สามสิบ นัดไม่ทราบผลเสียหายของข้าศึก ชุดลาดตระเวนทหารมงสังกัดกองกำลังนายพลวังเปา ยี่สิบสี่ นายปะทะกับเวียดกง สิบสอง คนบริเวณพิกัด หนึ่งสองสอง สองแปดเก้า นานประมาณ สามสิบ นาทีผลคือทหารมงเสียชีวิต หก คนบาดเจ็บ สี่ คนเวียดกงบาดเจ็บ สอง คนเป็นฝ่ายถอนตัวออกจากพื้นที่การรบ เครื่องบินตรวจการพบข้าศึก ห้าสิบ คนขณะลำเลียงสัมภาระส่งกำลังบำรุงสู่เนินสกายไลน์คาดว่าเป็นอาวุธกระสุนและระเบิดจึงร้องขอเฮลิคอปเตอร์และ door gunner ทำการโจมตีผลคือสามารถทำลายข้าศึกและสัมภาระส่งกำลังบำรุงเหล่านั้นได้จำนวนหนึ่ง สารวัตรทหารลาวจับกุมสายลับเวียดนามจำนวนหกคนเป็นชายสี่หญิงสองได้ในเขตเมืองเชียงขวางจากการสอบสวนทราบว่าสายลับชุดนี้กำลังทำการสืบสภาพสนามบินเชียงขวางเพื่อวางแผนก่อวินาศกรรม หน่วยป้องกันสนามบินทุ่งไหหินจับกุมหน่วยจารกรรมได้สี่คนเป็นเวียดนามสองลาวสองขณะกำลังเล็ดลอดเข้าเขตสนามบินตรวจค้นในตัวพบระเบิดและอุปกรณ์ครบชุดจำนวนหกชุด ชุดลาดตระเวนทหารมงสังกัดกองกำลังนายพลวังเปาตรวจพบข้าศึก ยี่สิบ คนกำลังปรับปรุงที่ตั้งเพื่อสร้างเป็นฐานปฏิบัติการถาวรบริเวณพิกัด หนึ่งเจ็ดเจ็ด แปดแปดสี่ จึงร้องขอปืนใหญ่จากฐานยิงบ้านต้องทำการยิงทำลายจำนวนหนึ่งร้อยนัดผลคือฐานปฏิบัติการข้าศึกถูกทำลายใช้การไม่ได้ข้าศึกเสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนหนึ่ง ชุดลาดตระเวนทหารลาวสังกัดกองกำลังฝ่ายรัฐบาลจำนวน ยี่สิบสี่ คนขณะลาดตระเวนอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบถูกข้าศึกไม่ทราบจำนวนทำการซุ่มโจมตีบริเวณพิกัด หนึ่งห้าหก สี่สามสอง สิบห้า นาทีผลคือทหารลาวเสียชีวิตทันที หก คนเสียชีวิตขณะดำเนินกลยุทธ์ตอบโต้ สี่ คนบาดเจ็บ หก คนจึงถอนตัวออกจากพื้นที่การรบขณะถอนตัวถูกข้าศึกลุกไล่ติดตามการปะทะระหว่างถอนตัวทหารลาวเสียชีวิตอีกสองคนบาดเจ็บสองคนกระทั่งฐานยิงคอ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรของหน่วยเดียวกันซึ่งอยู่ใกล้เคียงทำการยิงสกัดกั้นให้ข้าศึกจึงถอนตัวกลับไปโดยไม่ทราบความสูญเสียของฝ่ายข้าศึก ข้าศึกไม่ทราบจำนวนเข้าทำการโจมตีฉาบฉวยต่อที่ตั้งทหารลาวบริเวณพิกัด หนึ่งหนึ่งแปด สามสามสี่ ด้วยอาวุธ อาร์ พี จี ปลส คหกสิบ และปืนกลนานาชนิด นานประมาณ ยี่สิบ นาที ฝ่ายทหารลาวใช้อาวุธหนักในอัตราทำการยิงตอบโต้จนข้าศึกถอนตัวออกไป ผลทหารลาวในฐานเสียชีวิต หก คน บาดเจ็บ สิบสี่ คน บังเกอร์เสียหายใช้การไม่ได้ หก บังเกอร์ อาวุธเสียหายเล็กน้อยจำนวนหนึ่ง ไม่ทราบความสูญเสียของฝ่ายข้าศึก เวียดกง สิบสอง คนเข้าโจมตีต่อที่ตั้งฐานปืนใหญ่บ้านป่าคาของทหารเสือพรานไทย โดยอาวุธ อากา อาร์ พี จี ปลส นานประมาณ สิบ นาที ฝ่ายทหารเสือพรานตอบโต้ด้วยคอ ยี่สิบ จำนวน หนึ่งร้อย นัด เวียดกงจึงถอนตัว คาดว่าได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตจำนวนหนึ่ง ทหารเสือพรานไทยปลอดภัย ชุดลาดตระเวนมง สังกัดกองกำลังนายพลวังเปาจำนวน ยี่สิบสี่ นาย ภารกิจลาดตระเวนพิสูจน์ทราบที่ตั้งฝ่ายตรงข้าม บริเวณ หนึ่งพันสองร้อย เมตรเหนือเนินสกายไลน์ ตรวจพบหน่วยจรยุทธ์เวียดกง สี่ คน จึงเข้าทำการโจมตีด้วยอาวุธในอัตรา หน่วยจรยุทธ์ทำการตอบโต้อยู่ชั่วครู่และถอนตัวไปทางตะวันตกของบริเวณที่ปะทะ ชุดลาดตระเวนพยายามไล่ติดตามอย่างรวดเร็วด้วยขาดความระมัดระวัง จึงปรากฏว่าถูกหน่วยจรยุทธ์ทั้งสี่คนลวงเข้าสู่พื้นที่สังหาร เวียดกงกว่า ห้าสิบ คนอาวุธอากา อาร์ พี จี และปืนกลวางกำลังซุ่มรออยู่ก่อนแล้ว ได้เปิดฉากการยิงขึ้นอย่างรุนแรง ชุดลาดตระเวนมงเสียชีวิตทันที สี่ คน บาดเจ็บ หก คน ส่วนที่เหลือต้องทำการรบแบบถอนตัว ประกอบการยิง พร้อมกับนำคนตายคนเจ็บออกมาด้วย เวียดกงจำนวนมากกว่าจึงโอบล้อมชุดลาดตระเวนไว้ทุกด้านแล้วระดมยิงด้วย อาร์ พี จี สลับปืนกลเข้าใส่ จนไม่สามารถขยับตัวได้ การดำเนินกลยุทธ์ปิดล้อมเพื่อทำลายของฝ่ายเวียดกงครั้งนี้ สังหารทหารมงได้อีก สี่ คนบาดเจ็บ สี่ มงที่เหลือต้องหนีอย่างหัวซุกหัวซุนออกจากบริเวณการรบ โดยไม่ได้นำเพื่อนคนเจ็บคนตายออกมาแม้แต่คนเดียว ข่าวจากการวิเคราะห์ภาพถ่ายทางอากาศทราบว่าบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรทิศใต้ของเนินสกายไลน์เป็นที่ตั้งของรถถังจำนวน สี่ คัน ภูมิประเทศเป็นพื้นที่ร่องหุบขนาดไม่กว้างนัก ป่าทึบมาก เส้นทางเข้าออกจำกัดเฉพาะทาง ไม่สามารถใช้กำลังทหารหน่วยขนาดใหญ่รุกเข้ายึดพื้นที่ได้ภายในเวลาจำกัดกองกำลังทหารสหรัฐในเวียงจันทร์ตัดสินใจสั่งโจมตีทางอากาศด้วยเตซาวแปดทำการทิ้งนาปาล์มจำนวน สิบสอง ลูก เพิ่มเติมด้วยการยิงจากสปุกกี้อีกสองเที่ยวบิน คาดว่ารถถังถูกทำลาย ฝ่ายปฏิบัติการโจมตีทางอากาศปลอดภัย เวียดกงจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คนเข้าโจมตีขั้นแตกหักต่อที่ตั้งทหารลาวฝ่ายรัฐบาลที่บริเวณพิกัด หนึ่งหนึ่งแปด เก้าเจ็ดสอง เหนือสนามบินนาสู สี่ กิโลเมตร ด้วยอาวุธ อากา อาร์ พี จี ปลส และคอ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ทั้งนี้ก่อนเปิดฉากโจมตีได้ใช้ปืนใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร จากจุดไม่ทราบพิกัดทำการยิงเตรียมก่อน สอง ชั่วโมง ประมาณ แปดสิบ นัด กระทั่งบังเกอร์และแหล่งกำบังสำหรับระวังป้องกันฐานถูกทำลายจนหมดสิ้น จึงเริ่มยิงด้วยอาวุธหนักในอัตรา เวียดกงเปิดฉากการยิงอย่างรุนแรง ทหารลาวถูกยิงตรึงให้ติดอยู่กับที่ไม่มีหนทางโผล่หัวขึ้นมาทำการยิงตอบโต้ได้ ผลการโจมตีในชั้นนี้ลาวเสียชีวิตไปแล้วกว่า ยี่สิบ คน บาดเจ็บกว่า สามสิบ คน อาวุธหนักจำนวนหนึ่งถูกทำลาย บังเกอร์ ร่องเลด เสาอากาศวิทยุ กับระเบิดป้องกันรอบฐาน เครื่องกีดขวางดัดแปลงถูกทำลายเกือบทั้งหมด เวียดกงเริ่มลุกด้วยส่วนโจมตีหลักจำนวน สาม ระลอก ระลอกละ สามสิบถึงห้าสิบ คน จากพื้นที่ด้านเหนือและด้านตะวันออกซึ่งอยู่สูงกว่า เข้ามาเกาะฐานในระยะ สามสิบ เมตรอย่างพร้อมเพรียง โดยไม่มีการยิงต่อต้านจากทหารลาวแม้แต่น้อย กระทั่งอาวุธหนักยุติการยิง ส่วนโจมตีหลักจึงลุกฮือบุกเข้ายึดฐาน ลาวได้โอกาสเปิดฉากการยิงบ้าง แต่ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะสายเกินไปเสียแล้ว เมื่อเวียดกงระลอกแรกเหยียบย่างเข้าถึงเขตฐานชั้นใน ทำการยิงอาก้าสวนกับ เอ็ม สิบหก อย่างบ้าคลั่ง กำลังของทั้งสองฝ่ายล้มตายราวกับใบไม้ร่วง ส่วนโจมตีหลักของเวียดกงระลอกสองและสามเข้าเสริมในทันที โดยกำลังที่มากกว่าถึงเท่าตัว ทหารลาวเห็นท่าจะสู้ไม่ได้จึงพากันโดดหนี บางส่วนหนีทัน บางส่วนหนีไม่ทัน ต้องเปิดฉากการรบประชิดจนตัวตาย ผลทหารลาวหนีออกมาได้ในสภาพร่างกายปกติ ยี่สิบหก คน บาดเจ็บ สิบสอง คน ทิ้งศพและคนตายไว้ในฐานจำนวนมาก เวียดกงเสียชีวิตบาดเจ็บจำนวนหนึ่ง สามารถยึดฐานและอาวุธตกค้างภายในฐานไว้ได้โดยสิ้นเชิง ปัจจุบันฐานที่มั่นแห่งนี้ยังอยู่ในการยึดครองของฝ่ายเวียดกง จากการที่ทหารลาวต้องสูญเสียที่มั่นในครั้งนี้ ทำให้สนามบินนาสูต้องเพิ่มมาตรการในการป้องกันตัวเองมากยิ่งขึ้น กองกำลังทหารลาวฝ่ายรัฐบาลสั่งเสริมกำลังรบขึ้นอีก สองร้อยห้าสิบ คน พร้อมอาวุธเต็มอัตรา เสริมกำลังปืนใหญ่ลาวที่ฐานยิงบ้านโป่งแล้วอีก สี่ กระบอก พร้อมกระสุนเต็มอัตรา สั่งเพิ่มฐานยิงอีกหนึ่งฐาน ด้วยปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร หก กระบอกที่บ้านห่มจอย ภารกิจยิงคุ้มครองสนามบินนาซูโดยเฉพาะ ปัจจุบันสถานการณ์ทั่วไปรอบๆสนามบินนาซูยังเป็นปกติ แม้เวียดกงจะสามารถยึดฐานทหารลาวได้แล้วนานกว่า สิบ วันก็ตาม ชุดลาดตระเวนทหารเสือพรานไทยกองร้อย บี ซี หกศูนย์สี่ จำนวน สิบสอง นาย ภารกิจลาดตระเวนหาข่าวความเคลื่อนไหว และพิสูจน์ทราบที่ตั้งฝ่ายตรงข้ามในพื้นที่รับผิดชอบ ตรวจพบเวียดกง สี่ คน กำลังเดินทางบริเวณพิกัด หนึ่งเก้าห้า สี่สามสอง ด้านเหนือของกองร้อย จึงวางกำลังซุ่มโจมตี ทั้งนี้เนื่องจากเห็นว่าจุดซุ่มแห่งนั้นได้เปรียบในเชิงภูมิประเทศเหนือกว่าเป็นอันมาก ผลจากการเปิดฉากโจมตีชุดแรก สามารถสังหารได้ทันที สี่ คนระหว่างการเคลียร์พื้นที่ ปรากฏว่ากำลังพลเหยียบกับระเบิดที่เวียดกงลักลอบวางดักไว้ก่อน ได้รับบาดเจ็บสาหัส สาม คน ชุดลาดตระเวนจึงร้องขอการสนับสนุนจากเฮลิคอปเตอร์เพื่อนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาล ขณะที่เฮลิคอปเตอร์หนึ่งลำสำหรับรับคนเจ็บกับอีกสองลำทำการคุ้มกันกำลังที่ปฏิบัติภารกิจ เวียดกงระดมยิงปืนใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตรเข้าใส่ กระสุนปืนใหญ่แจ็คพอต ถูกเฮลิคอปเตอร์เครื่องที่ลงรับคนเจ็บระเบิดกลางอากาศ เป็นเหตุให้คนเจ็บ สาม คน พยาบาล สอง คน นักบิน หนึ่ง คน เสียชีวิตทันที เป็นหน้าที่ของกองร้อย บี ซี หกศูนย์สี่ ต้องส่งกำลังไปหนุนช่วยกู้ศพกลับมา ซึ่งก็สามารถปฏิบัติการได้เป็นที่เรียบร้อย จากการยิงปืนใหญ่ที่แม่นยำครั้งนี้ คาดว่าเวียดกงต้องมีผตนหรือผู้ตรวจการหน้าอยู่ในพื้นที่ทำการแจ้งข่าวเป้าหมายพร้อมปรับตำบลกระสุนตกให้ เสนาธิการใหญ่ของกองกำลังสหรัฐนั่งมองเครื่องหมายทางทหารบนแผนที่สถานการณ์ตามมือเขียนของเจ้าหน้าที่สลับกับมองหน้านายทหารการข่าวอย่างครุ่นคิด กัปตันเนลสันทั้งหมดเนี่ยเฉพาะการรบฉากใหญ่ๆเท่านั้นใช่ไหมใช่ครับ Colonel ส่วนที่ตรวจพบร่องรอยการตั้งฐานร่องรอยลาดตระเวนตรวจพบพื้นที่ดงกับระเบิด วี ซี ตัดเส้นทางทำลายสะพานก่อวินาศกรรมกรณีอย่างนี้ผมไม่ได้บันทึกลงไปหรอกครับแต่ก็มีหลักฐานรายงานอยู่ในแฟ้มข่าวอย่างละเอียดทุกข่าวแล้วครับ แค่นี้ผมก็เวียนหัวจะบ้าตายอยู่แล้วครับผมก็เวียนหัวเหมือนกันครับเฮ้ยแคปตันเวียนหัวไม่ได้ถ้าเวียนเมื่อไหร่ลาวเป็นต้องถูกเวียดนามเหนือยึดทันทีถ้าผมคำนวณไม่ผิดดูเหมือนพื้นที่รอบเนินสกายไลน์ที่ตกอยู่กับฝ่ายเวียดนามเหนือมันปาเข้าไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะใช่ครับโอเคพื้นที่ที่เหลือก็มีแต่หมู่บ้านกับเขตที่อยู่อาศัยของประชาชนทั้งนั้นใช่ไหมใช่ครับแล้วจากสถิติที่คุณรวบรวมไว้ทราบว่าประชาชนเหล่านี้เป็นแนวร่วมมวลชนแล้วก็ศรัทธาคอมมิวนิสต์เวียดนามเหนือกว่าครึ่งจำนวนเลยใช่ไหมใช่ครับโอเคถ้างั้นเราประมาณการหรือคาดการได้แล้วแหละว่าเป้าหมายต่อไปของเวียดนามเหนือก็คือสนามบินนาซูสนามบินทุ่งไหหินฐานยิงปืนใหญ่ลาวบ้านนาแหวงอย่างใดอย่างหนึ่งเรียงตามลำดับหรืออาจจะพร้อมกันทั้งหมดเลยก็ได้ใช่ไหมใช่ครับ พันเอกนอร์แมนไม่ได้ใส่ใจแม้ว่าร้อยเอกเนลสันจะตอบคำถามอยู่เพียงคำเดียวว่าใช่ครับใช่ครับเขาลุกขึ้นจากที่นั่งแล้วตรงไปยังมุมกาแฟในห้องจัดการช่วยเหลือตัวเองสักครู่จึงหันมาสนใจกับเหตุการณ์บนแผนที่กับเครื่องหมายทางทหารเหล่านั้นต่อแต่คราวนี้ไม่มีคำถาม เนินสกายไลน์ภูเบี้ยภูเขาควายสู่เวียงจันทร์ตะวันออกเส้นทางหมายเลขเจ็ดจากนาสูผ่านวังเวียงสู่เวียงจันทร์ตอนเหนือทุกจุดสำคัญทางทหารเริ่มจากเนินสกายไลน์ทั้งสิ้นจากจุดนี้หากเวียดนามเหนือคิดขยายผลการรบเพื่อครอบครองอาณาจักรบริเวณทุ่งไหหินทั้งหมดยอมทำได้ไม่ยาก เขาจิบกาแฟแล้วขบคิดอย่างหนัก ไม่มีทหารหน่วยใดสามารถพิชิตเนินสกายไลน์กลับคืนมาได้เลยเชียวเหรอ คิดอะไรไม่ออกจึงหันไปคว้าโทรศัพท์อินเตอร์โฟนสำหรับการติดต่อภายในแล้วกรอกเสียงลงไป จอห์นคุณหยิบแฟ้มสีดำหมายเลขเจ็ดมาให้ผมที่ห้องยุทธการทีสิ เสนาธิการใหญ่เรียกหาแฟ้มลับเฉพาะภายในบรรจุคำสั่งยิงตรงมาจาก ซี ไอ เอ สหรัฐอเมริกาไว้อย่างพร้อมมูลเนื้อหาเอกสารทุกเรื่องพันเอกนอร์แมนเพียงคนเดียวเท่านั้นที่มีสิทธิ์รับรู้สั่งการทุกอย่างแม้ออกจากปากนั่นเป็นคำสั่งที่แปลงออกมาแล้วทั้งนี้โดยนโยบายและความรับผิดชอบของสำนักงานใหญ่ทุกประการ Colonel มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับแน่นอนเนลสันปัญหามันก็ต้องมีถ้าไม่มีปัญหาเราสองคนคงไม่ต้องมาทนลำบากถึงที่นี่หรอกจริงไหมจริงครับแล้ว Colonel ลำบากอะไรบ้างล่ะครับก็ไอเรื่องนักรบบ้าบอสารพัดชนเผ่าของแผ่นดินนรกสาบนี่แหละทำไมเหรอครับอืมกระจาอะไรซะอีกแล้วรบที่ไหนก็แพ้ที่นั่นปะทะทีไรละลายทุกทีไม่ว่าแผนการไหนๆเหลวเป๋วไม่มีท่า Colonel หมายถึงลาวหรือม้งครับก็ทั้งสองนั่นแหละคุณคิดว่าเผ่าไหนดีกว่าเผ่าไหนบ้างล่ะครับผมก็คิดอย่าง Colonel เหมือนกันแล้วทำไมเราไม่ใช้คนของเราเองทุกอย่างแน่นอนกว่าไม่ใช่เหรอครับนี่แหละผมเลยต้องเรียกหาแฟ้มสีดำหมายเลขเจ็ดไงเราในแฟ้มมีอะไรเกี่ยวข้องเหรอครับเห็นประทับตาลับสุดยอดเอ่อ ผมรับรู้ได้ไหมครับ อ๋อ มันก็พอได้ แฟ้มเนี้ยเกี่ยวกับเนินสกายไลน์โดยเฉพาะ รัฐบาลสหรัฐอนุมัติให้เราใช้กำลังทางทหารสหรัฐได้กี่เปอร์เซ็นต์ของทหารทั้งหมดอะไรแบบนั้นแหละ Colonel กะจะใช้สักเท่าไหร่ครับ ก็นั่นน่ะสิ ผมก็ยังตัดสินใจไม่ถูกเหมือนกัน เพราะไอ้พวกเนี้ยทำแผนผมผิดพลาดจนประมาณการอะไรไม่ได้เลย หรือ Captain ว่าไง ครับ ผมก็พูดอะไรไม่ถูกเหมือนกันครับ ข่าวทุกข่าวมีแต่ละลาย สูญเสีย ตาย บาดเจ็บ หรือไม่ก็โตน โตน โตน แล้วคุณยังคิดใช้กำลังของพวกนี้อีกเหรอ Colonel มีทางเลือกอื่นเหรอครับ ยัง ยังไม่มีตอนเนี้ย ผมยอมรับว่ามืดแปดด้าน สิบสอง ด้านจริงๆ ผมคิดว่าคนที่สามารถช่วย Colonel ได้อะมีเพียงสองคนเท่านั้นครับ ใคร Major โรเจอร์กับ Major คอลลิน ตอนนี้เขายังไม่กลับมาไม่ใช่เหรอ